สวัสดีครับ ผมนพอีซูซุ จากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมแห่งใหม่อยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 ฝั่งขาเข้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสนใจโปรโมชั่นรถใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะครับ ทางด้านล่างคลิปนะครับ ก็จะมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ของผมอยู่นะฮะยังไงก็ลองโทรหรือว่าแอดไลน์เข้ามาคุยพูดคุยสอบถามเรื่องโปรโมชั่นกันดูก่อนได้นะฮะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูรถรุ่นนี้ครับ เป็นสีขาวมุกนะฮะ 4 ประตู 1.9 LDA เกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้ รถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์มาใหม่ๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูสีขาวนะครับ 1.9 LDA เกียร์ออโต้ สีขาวมุกนะฮะ ราคาของรถรุ่นนี้นะครับ 872,000 บาทนะครับ สีขาวมุกคันนี้เลย รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ Isuzu ทำเสริมขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้ทาง Isuzu ทำรุ่น LDA ขึ้นมาแล้วนะครับ 872,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวมาดูรูปร่างหน้าตาของตัวรถกันนะฮะ ยังคงเดิมครับกระจังหน้าขนาดใหญ่ 2 ชั้นนะครับ เป็นแบบ two-tone นะฮะ เป็นแบบโครเมียมตัดกับสีเทา โลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับ อยู่ทางด้านตอนหน้านี้เลย เสาอากาศด้านบนหัวเก๋งนะครับ เป็นแบบเสาอ่อน ตัวไฟหน้ารถนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟสูงกับไฟต่ำนะครับ ก็รวมอยู่ในหลอดโปรเจคเตอร์ตัวเดียวกันเลยนะฮะ ตัวหลอดนะครับก็จะเป็นหลอด LED ให้เลยนะครับ ทั้งคู่เลยมาพร้อมไฟ daylight นะฮะ ไฟ daylight จริงๆ จะไม่ได้วิ่งแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการถ่ายทำคลิปนะฮะ ตัวลำแสงของไฟก็จะดูเหมือนไฟมันวิ่งนะครับ จริงๆ เราไม่ได้วิ่งนะฮะ นี่นะครับ ไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ในแนวตั้งนะครับ เรียงตัวกันแบบนี้เลย แล้วก็รุ่น LDA นะครับ ตัวไฟตัดหมอกก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ นี่จะไปออกสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ กระจังหน้าทางด้านล่างนะครับ ก็จะบุด้วยเคฟลานะครับ ตกแต่งมาจากโรงงานให้เรียบร้อย ตัวขนาดของล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นแบบนี้เลย เป็นของยางบริดจสโตนเช่นเดิมนะฮะ ช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนกคู่คอยสปริงโช้คอัพแก๊สนะครับผม รุ่นยกสูงนี่ก็เหมือนเดิมครับ ติดตั้ง ตัวบันไดข้างมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะฮะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับผมนี่พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เป็นแบบ LED เช่นเดิมครับ ตัวกระจกมองข้างของรุ่น LDA นะครับ จะ พับด้วยมือนะฮะ จะไม่ได้พับด้วยระบบไฟฟ้า แต่ว่าตัวเนื้อกระจกข้างในก็จะปรับด้วยระบบไฟฟ้าจากภายในนะครับ มือเปิดประตูทั้ง 4 บานนะครับ ก็จะเป็นแบบโครเมียมเลย มาดูทางด้านล้อหลังนะครับ ขนาด 17 นิ้ว สำหรับเหมือนเดิมครับสำหรับรุ่น 4 ประตูนะฮะก็ตัวแหนบของรถเรานะครับก็จะมีให้ทั้งหมดอยู่ 3 แผ่นนะครับเพื่อความนิ่มนวลนะครับ แต่ว่าการเกาะถนนนี่ก็ยังคงเกาะถนนเป็นเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับสไตล์ Isuzu ชัสซีขนาดใหญ่นะฮะบรรทุกได้ถึงอกถึงใจเลยสำหรับ Isuzu มาดูทางด้านตอนหลังกันนะฮะ กันชนท้ายนะครับถูกออกแบบ built-in มากับตัวรถเรียบร้อยเลย ไฟหรี่กับไฟเบรกนะครับสำหรับรุ่น LDA ขึ้นมานะครับก็จะเป็นไฟเบรกแบบ LED ให้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็แยกกันชัดเจนนะครับไฟเลี้ยวกับไฟถอยนะครับแยกโคมกันอิสระ ทางด้านมือเปิดฝาท้ายนะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ มาพร้อม built-in กล้องถอยหลังเรียบร้อยเลย ไฟเบรกดวงที่3นะครับด้านบนหัวเก๋งมีมาให้ครบนะครับเป็นแบบ LED เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในกันนะครับผม4 ประตู 1.9 LDA เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ที่พักแขนนะครับบุนุ่มด้วยผ้านะฮะแผงข้างประตูพลาสติกแข็ง เส้นตกแต่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีเทานะฮะนี่แผงสวิตช์กระจกไฟฟ้าเป็นแบบดำด้านนะฮะ สวิตช์ปรับกระจกมองข้างนะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้า กรอบช่องแอร์นะครับเป็นสีเงินนะฮะพร้อมที่วางแก้วมาให้1ตำแหน่งนะครับสำหรับคนขับ ระบบต่างๆนะครับที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเกียร์ออโต้นะครับระบบ A-Off ตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับ ระบบป้องกันรถลื่นไถลล้อหมุนฟรีนะครับสวิตช์ปรับสูงต่ำไฟหน้าจากตรงนี้เลยนะครับ ที่ใส่ของต่างๆนะครับ การสตาร์ทรถของรถรุ่นนี้นะครับก็สตาร์ทเป็นแบบบิดสตาร์ทนะครับแล้วก็มาพร้อมรีโมทให้ทั้งหมด2ชุดจากโรงงานนะครับ รถรุ่นนี้จะไม่มีสัญญาณกันขโมยนะครับสำหรับรุ่น LDA พวงมาลัย multifunction ครับมาครบเลย อยู่ที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับสวิตช์ multifunction ควบคุมตัวหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับพร้อมกล้องถอยหลังในตัว แล้วก็สวิตช์ตรงนี้นะครับก็มาพร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับคนขับนะฮะ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ของเราก็จะเป็นเกียร์ออโต้ขนาด 6 สปีดนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาให้ในตัวนะครับ แล้วก็จะมีระบบช่วยเหลือขณะลงทางลาดชันมาให้ด้วยนะฮะสำหรับเกียร์ออโต้ของเรา ที่วางแก้วทางด้านคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมที่พักแขนนะครับมีมาให้ครบเรียบร้อย เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้านะครับลายสปอร์ตแบบนี้เลย ทางฝั่งตอนหลังนะฮะ ที่พักแขนนะครับบุนุ่มด้วยผ้านะครับแผงข้างประตูพลาสติกแข็ง แผงสวิตช์กระจกไฟฟ้าดำด้านคงเดิมนะครับ มือจับขึ้นลงทางด้านตอน2นะครับสำหรับ4ประตูนะครับทางด้านเสาบีตรงนี้นะครับเพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นลงห้องโดยสารนะฮะ ขึ้นลงได้สะดวกเลย เช่นเดิมครับสวิตช์แอร์นะครับ ช่องเครื่องปรับอากาศทางด้านตอนหลังจะไม่มีนะครับสำหรับรุ่น LDA แต่ว่าจะมีสวิตช์ ช่องเสียบ USB มาให้ครบเรียบร้อยนะฮะ ออปชั่นก็ถือให้มาคุ้มๆนะครับ4ประตู 1.9 ยกสูง LDA เกียร์ออโต้นะครับ 872,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ ภาษีประจำปีของรถเรานะครับก็ตกประมาณ 2,500 บาทนะครับ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ150 แรงม้านะครับสำหรับรถรุ่นนี้ เดี๋ยวมาดูออปชั่นฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ากันอีกสักนิดนึงนะครับ ออปชั่นทางฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ที่พักแขนนะครับบุนุ่มด้วยผ้าเช่นเดิมนะครับแผงข้างประตูพลาสติกแข็งนะฮะ ชุดเส้นตกแต่งต่างๆนะครับเหมือนฝั่งคนขับเลย กรอบช่องแอร์ที่วางแก้วมีครบนะครับ เก็บของนะครับก็มีให้ทั้งหมด2ตำแหน่งนะครับสำหรับ ผู้โดยสารตอนหน้า ระบบ safety นี่ครับมีมาให้ครบครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก ABS ระบบเสริมแรงเบรก EBD มีให้ครบเช่นกัน ออปชั่นก็ถือว่าให้มาครบนะครับสำหรับรุ่นเกียร์ออโต้รุ่นนี้ ยังไงก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะฮะ 800,000 กว่าบาทนะครับเกียร์ออโต้รุ่นนี้ของเรา ยังไงก็ขอฝากรถรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับ4ประตู 1.9 LDA เกียร์ออโต้รุ่นยกสูงนะครับ 872,000 บาทนะครับสำหรับสีขาวมุก ส่วนสีอื่นก็ราคาก็จะถูกลงไปอีก 7,000 บาทนะครับ ออปชั่นคุ้มๆนะครับมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะฮะ ภาษีรายปีก็ตกประมาณ 2,500 บาทนะครับยังไงก็ ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ทาง Isuzu นะครับทำเสริมขึ้นมานะฮะเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบรถเกียร์ออโต้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว โอกาสหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูรถสวยๆกันอีกนะฮะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม